วันนี้นะคะเราก็จะมาทำหมีเทสีกันค่ะนี่ค่ะมีหมีมีสี แล้วก็มีถ้วยถ้วยทำเองนะคะ เพราะเขาไม่แถมถ้วยให้ค่ะนี่สามสี นี่ค่ะ นี่ค่ะ แกะสีม่วงก่อนเลยอู้ ว้าวแล้วเทเทไปเลยอู้เทยากอยู่นะคะเนี่ยโอ้ โอ้ my god โอ้โห สวยที่สุดเลย ก็แกะสีไปเรื่อยๆ ราดราดราดยังไม่ทันได้ราดเลยค่ะ เทสีก่อนค่ะ โอ้ทุกคน ดูน้องหมีสิคะ <laughs> น้องหมีน่าจะรอนานเลยนะคะในการเทสีก็ไม่ค่อยนานหรอกค่ะโอ้โอ้ my god ใครจะไปคิดว่าผมจะรอดโอ๊ย นี่ค่ะ เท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 ทะเรเทเททะเรเทเท นี่ แล้วก็ แกะหมี แกะ แกะไปเลยนี่สวยมาก สวยมากเลยค่ะ หมีนี่หนูซื้อมาจากร้าน Burn ดี ไอ วาย นะคะ แล้วก็มาราดสีกันเลยค่ะ แต่อย่างหนึ่งค่ะก็คือร้านนี้อยู่ในต๊อกต๊อกนะคะ ต๊อกต๊อกที่แปลว่า TikTok ค่ะ อุ้ย ไปไปมามาน้องสวยมากเลยค่ะ อุ้ยน้อง น้องหมีสวยมากค่ะ โอ้ ว้าว ช้อนลอยมาในพริบตาค่ะ โอ้ my god <laughs> ช้อนลอยได้ค่ะเมื่อกี้ ช้อนลอยได้จริงๆค่ะ ไม่ได้โม้เลยนะคะ ว้าว ว้าว โอ้เย่ มันดูสวยมากค่ะ น้องสวยค่ะ แต่ไม่ค่อยเห็นหมีเลยค่ะ แต่ก็เห็นอยู่นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย โอ้ my god ใครจะไปคิดว่าผมจะรอดโอ้ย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 เอ๊พอได้แล้วนี่ค่ะ สวยมากค่ะ โอ้สวยมากค่ะ สวยที่สุดในจักรยาน ว้าว สวยมากนะคะ อุ้ยกล้องก็กล้องโอ้กล้องพังไหมค่ะ นี่สวยมากค่ะ ไปดูตอนตากกันเลย บ๊ายบายโอ้นี่ค่ะ จะให้ดูแค่หน้าด้านหน้านะคะ พอด้านหลังนี่ถ่ายไม่ได้เลยค่ะ ไปดูตอนแห้งเลย นี่ค่ะ สวยมากค่ะ วิน้องสวยมากค่ะ นี่ค่ะ ข้างหลังแล้วก็ข้างหน้านะคะ อู้บ๊ายบาย